เอ็นเลย
เออ
โหลด
น่ะไปว่าน้ำฟ้าน่ะ
IMOV เลย เอาไป
เอาเฟซสตูป่ะ
เออ
มันใส่สว่านจอก่อนนี่วะ
ต้องใส่สว่านจี๊ด อันนั้นแบบปูนนะสมมติว่าเป็นปูน
โอ้ยตัวน็อตยิงเอารถ
ตัวไปก็ได้เนาะ
ตัวนี้ใส่น็อตเลย
แม่นเนาะ เขามันใหม่เนาะ
ไม่นะใส่น็อตเลย
อ่ะ
อ่ะสว่าน
โหลดให้หน่อย
เออจะไปเนี่ย
ถึงคอ ปักเข้าถึงอยู่บ่
นี่เอาไปเสียบนี่
นะช่วยๆกันทำจะได้เสร็จไวๆ
เก็บเสียงเขาหมอน
ได้บ่ดอกสวรรค์ไข่ควงนะโอ้
เจ็บเลย
เสียบใส่หูดัง
เออเสียถึงดากเขาอัน
โอ้ยเสียบใส่ที่เลยขาหูดังนี่
เออ
เสียบหูดังนี่นะ
ใช่
มาแล้ว
เงาโหหลังหลายถ่ายคลิปให้เขาอยู่เนี่ย
เนี่ยครับเสียบใส่หูดังแล้วมวย
เดี๋ยวจะรู้
ย่าโห
ไปอยู่บ่นี่ ปึกเท ก็ดู ตามเสียบใจเสียบใจเสียบหูดังดู
สลิงจะบอกหาไป
บันไดไม่บุหมไปผมบอกมา
เอาเข้าข้างในสินะโด ตรงเสานะ
โอ้ยอยู่ท่าอย่างนี้ขนาด
ไปขี่มอเตอร์ไซค์ไปอาไปป้า นะขี่มอเตอร์ไซค์เล็กไปเอาบันไดอยู่ในเฮือน
มันเอามาเป็นอยู่บ่ปุหลาม
ไปโถนนะ บันไดอันเบาๆอยู่ดอกเบรกมาเลย
เขามีมาน้ำเดียวบ่คือตีไฟติดมันบ่
มันตัวนั้นกำลังอันนั้นอยู่ไอ้ ใหญ่เดี๋ยวติดเดี๋ยวมันยังแห้งไว
ผูกกับการไปเอาผูกกับเป็นผูกนี่แหละไล่หลาน
<laughs>
สลา
ใช้บักแฟมมันไม่ได้แต่ยามันหาย
เก้าอี้มีได้ปะสแลก
ได้ผมท่านเป็นอันนี้นะป้า
อ่ะ
ใช้บักแฟมเลย
เจ้าลองเบิ่งก่อนเด้อนะโดแล้วเจ้าล่ะ เพื่อว่ากล้องมันแนบไปฮอด
หายผูกว้าหลับไป
โอเคเอาบ่ได้มาแกงให้มันดีได้ไหม
มีแมนบ่เฮ้ยตรงเสานั่นนะโด
ก็สายไฟ นี่นะ
ลงมาอีกจังน้อย
หา
ใช่นี่บ่
เออเพื่อมันสายมันเนี่ยนี่
มัน
เล็กมาใช่ผมไม่มีนะ
เนาะพอแบบเนาะ
มันจะอุ่นมันเนาะ
เพราะมันหันมันอันนั้นได้อยู่มันหมุน
มันต้องได้ผู้หนึ่งจับน้ำผู้หนึ่งใส่เกียร์ด้วยเนี่ย
ปล่อยว่าเล่นตัดเป็นไทย
ได้ดีแล้ว
บ่รถแล่น
ไหนเบรกกัน
อ่ะลองเบิ่ง
เนี่ยเราบอกที่โดนจับ
หมุนได้อยู่หรือเปล่า มีอยู่เลยบ่
71แล้วขาดใจตายขายเล็กตัดกัน
อ๋อจะได้เด้ไม่ต้องหมุนเนาะ
โอ้ยแต่ก็ขายเจ้าก็ขายตัดแม่
เล็กออกมือนี่บ่ เล็กออกมือนี่บ่
ต้องแก้กันมัน
อ่ะเท่แท้
เสียเงิน
งั้นกล้องนะเด้อ เนี่ยจะเปลี่ยน
ดูได้ดอกเดียวนะก็ดู
ฮะ
ได้ดอกเดียวนะบอก
อ่ะกันแล้วมาถามเขาไหน
เข้าไปทางไหนเข้าไปเยื่อมันสูงบ่
นี่ไหนน่ะ
มา
คักบ่
อย่ามามั่วซั่วได้แต่กองก็ได้
ไอ้หมุนถือทางบ่นะโด
ฮะ
ใส่ถือแล้วบ่นั่นน่ะ
ถือแล้วดี
บ่ได้ปิ้นหัวปิ้นหางมันลงบ่
ฮะ
ปิ่นหางขึ้นอัน
บ่แม่นบ่ทางพี่ขึ้นไปน่ะ
แค่
ค่อยว่าเจ้าทางท้ายมันลงมาบ่หรือว่านั่นบ่ทึบแล้วบ่นะเตยบ่เตย
เป็นนี่แล้วมันบอก
เอาไฟนะหุ่น
เป็นนี่แล้วเงือกขึ้นเงือกลงนี่ก็ถือ
หมุนโดมันหมุนบ่
เออ
แล้วนี่
ในนี้บ่
นั่นนั่นแล้ว
ให้มันเงือกลงได้
ถือนั่นน่ะไล่
เออเอา
เอาบ่
นั่นละ
แต่ว่ามันไปข้างผมไม่ได้เลย
ก็ฉันบอกให้มันสายๆมาฝั่งนี้หน่อยของเจ้าน่ะ
ตัวเลขมันนั่น
เจ้าไม่เอาใส่แจนั่นน่ะ
เครื่องตัวนี้น่ะ
แจอุกลุกน่ะ
ให้ เพราะว่ามันมีอยู่ 3 โต
เครื่องมันคือว่า บันไดมาน้ำ
082
โอ้ยเพื่อนจ้างเอามาได้น้อง
006
อ๋อ
เพื่อนเรามาได้
202
ไปพี่ก็เอาไปบันไดนั้นเงินโดดบันไดอัน
เออเอามาติด
โอ้ยแต่ว่ามัน
ตายกูเขาบอกบาด
มี
มัน3โตมันละท่าเดียวได้
อ่ะนี่ไขควงในของแบบบ่อหรือบาดเนี่ย
คือลายตูเด้โตตูโคแล้ว
โย่ คนอยู่กับมือ
โอ้ เออ
โอ้ยเดี๋ยวเช้าเดี๋ยวนะ
เออตัว
มันแน่นบ่เฮ้ย
ต้องอันนั้นก็